ทุกคนใครได้ดูไปโอดิโอแข่งบ้างวันนี้ลงสนาม ใดๆคือเนาะเสียดายอะ น้อง วันรอบนี้รอบวันนี้เป็นการจัดอันดับนะคะ ว่าพรุ่งนี้น้องจะได้ออกตัวคนที่เท่าไหร่ เนาะก็ เชียร์ลูกสาวค่ะ ใดๆคือรถน้องมีปัญหาแข่งไม่จบเลยทุกคนบุ๋มยังไม่แน่ใจว่าน้องได้อันดับที่เท่าไหร่ใครรู้บอกกันด้วยนะ บุ๋มยังไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่ารถน้องมีปัญหาแข่งไม่จบเลยล้อมันมีปัญหาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเสียดายอ่ะ ลูกฉัน สนามสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะอยากให้น้องแข่งให้มันเต็มที่แต่รถมันดันแบบ เนาะ มีปัญหาโอ้ยลูกฉันอุตส่าห์ทุ่มเทอุตส่าห์แบบว่า โอ้ยสงสารน้อง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรด้วยทำไมเราถึงสงสารทำไมเราถึงเสียดายเพราะว่ามันเป็นสนามสุดท้ายแล้วแล้วน้องจะไม่แข่งแล้วไง ก็อยากให้น้องแข่งเต็มที่อะเนาะ ก็ไม่เป็นไรขนาดแข่งรอบนี้ยังมันเลยนะสนุกนะ ถือว่าน้องเต็มที่แล้วรถมันมีปัญหาเนาะโอ้ยเสียดายอะ
พี่เจิดมาถึงชิเคนครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เข้าคมมากนะยูเทิร์น
ยูเทิร์นแล้ว
แหม่เหลือครึ่งคันครับพี่เจิด บานได้อีกหน่อย
ยังไม่ได้ครับสำหรับฮิโรยะมิโนวะ
รอบนี้ก็ยังไม่ได้นะยังค้าง
หรือฮิโรยะมิโนวะ <laughs>
แม่ตรงนี้แคบดีแต่เลี้ยวไม่ทันนะพี่เจิด เข้าทางตรงอีกครั้งครับแดเนียลชาครับขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3เหนือที่ 22.1 แซงประยุทธ์ขึ้นไปครับ
ฮะ
พอมาถึงสนามสุดท้ายนะ พี่ปาเหยียบลูกเหยียบเหยียบเหยียบ
ต้องเหยียบแล้วนะ
สนามแรกนะ ปลอดภัยลูกปลอดภัยปลอดภัยค่อยๆไปลูกเอาปลอดภัยไว้ก่อนลูก
คุณไปแซวเขา
<laughs> อันนี้พอดูเป็นละ
ดูเป็นแล้วไง
เริ่มเชียร์เป็นแล้วไง
ดูแล้วไม่เป็นอะไรไปหน่อย
เหยียบลูกไปอีกไปอีกไปอีกแม่แล้วเริ่มเชียร์กันมันแล้ว
ไปอีก เชียร์กันน่าดู ไปปลายตอนนี้อยู่อันดับที่8
หลายคนก็บอกว่าไม่เคยดูแข่งรถมาก่อนมาดูเพราะปลายคราวนี้ติดแล้วครับ
สนุก
ติดแล้ว
ดูแล้วสนุกฮะ
ดูแล้วก็ติดตามการแข่งขันหลายๆรายการเลยโดยเฉพาะรายการของโตต้ากาสูครับ
นี่คันนี้ครับ
นี่พี่เจิด
95ครับ
คาปิบาร่า
เจิดลูกพระเจ้า
โอ้แล้วแม่ติดรถช้ากว่าอีกแล้วครับ แต่ฮิโรยะนั้นก็ยังทำเวลาไม่ลงจากเดิมนะพี่อันตันอยู่ที่1 นาที 20.3 ครับ
คือตอนนี้อยู่ใน division 1กรุ๊ป1แน่ๆ
นี
นะครับแต่ว่ายังไม่เข้า
่
top 5 เท่านั้นเอง
โอ้พี่เจิดติดรถเลตันครับเลตันหลบหน่อยพี่เจิดมา
เลตันดาวเสร็จครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่เจิดไม่ธรรมดาเนี่ย
ไลบีนะดูนะ พี่เจิดไม่มีกลัวเลย หลบแล้ว
นี่กองเชียร์ FC ครับ ดูจอด้วยดูพี่เจิดด้วยตาเหล่แล้วตอนนี้ไม่รู้จะดูทางไหนแล้วเดี๋ยวพี่เจิดผ่านหัวโค้งนี่ผ่านเร็วด้วยไง แซงขึ้นไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้เปิดให้เขาแซง
อาจจะ drop ระยะตัวเองลงมาครับ
drop ระยะ drop ระยะใช่ครับ
อาจจะเพิ่มระยะให้ตัวเองไม่เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เป็นนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
เฮ้ยมาแล้วนาที 20.2 ปลายปลายครับปลายปลายหลบมาหลบเพื่อนนะตอนนี้
พี่เจิดล้อเป็นอะไร
ล้อหน้าขวาครับไม่ปกติครับ
ล้อหน้าขวาพี่เจิดครับ
ไม่สามารถคีกับล้อที่เหลือแล้วครับ
ยังไงทำไมล้อหน้าขวามันเลี้ยวขวาอยู่ล้อซ้ายมันเลี้ยวซ้าย พี่เจิดไปสะกิด
ไปกระแทกอะไรมาแง่เลย
นั่นน่ะสิ
นี่ครับวิ่งเป๋ๆอยู่นี่ฮะ
ใช่ไหมล้อขวามันไม่เอาด้วยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตรงได้ครับแต่ถ้าเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวเลย
นี่ฮะล้อขวามันสะบัดอยู่ฮะล้อหน้าขวานะครับสะบัดอยู่
เนี่ยโบกอยู่ครับบุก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  แหมต้องเข้าพิษมาแล้วเหลือเวลาอีก2 นาทีครึ่งน่าจะแก้ไขไม่ทันแล้วครับ
ถ้าแบบนี้น่าจะต้องกลับไปเตรียมซ่อมครับ
เป็นอะไรล่ะนะ
นั่นแหละคงไปแกคงไปเหยียบอะไรมาป่ะ
ครับ
แต่กระแทกอะไรมาอย่าง
แม่แล้วเวลามีอยู่1 นาที 23.1
แต่รอยชนบนกันชนไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะ แต่คงต้องเข้าพิษแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าล้อเป็นอะไรอย่าเพิ่งหลุดก่อนแล้วกันกำลังจะถึงพิษแล้ว เข้าพิษลูกเห็นไหม
นี่ครับมันเลี้ยวลำบากครับ
ดูเป็นแล้วครับเริ่มมีเหยียบเสร็จเข้าพิษลูกเข้าพิษลูก กองเชียร์นี่ถ้ารอเปลี่ยนยางได้คงมารอเปลี่ยนยางในพิษให้แล้วนะ
<laughs>
เนี่ยเขาบอกว่าลูกปืนล้อกองเชียร์รู้เยอะกว่าเราอีก
จริงหรือเปล่า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูกปืนล้อแตกเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้ว
อ๋อปัญหาต่อเนื่องเดี๋ยวดานิเอลชามาไงโอ้ยดานิเอลชาไม่ธรรมดาครับ
อะไร
อ้าวรถพี่เจอตอนนี้เดินทางเข้าไปอยู่ใน pit lane เรียบร้อยครับกองเชียร์ไม่ต้องห่วง
ครับ
ถึงมือช่างถึงมือหมอแน่นอน